ทำไมเมียฝรั่ง หลังจากที่แต่งงานแล้วถึงปล่อยเนื้อปล่อยตัวนะคะ มีน้องท่านหนึ่งนะคะสงสัย น้องก็ไม่ได้เดินทางสายฝอหรอกแต่น้องก็เป็นแฟนเพจของป้าแก้วนะคะก็ถามเข้ามาว่า เห็นหลายๆเมียฝรั่งที่น้องติดตาม หลังจากที่แต่งงานไปแล้วทำไมถึงปล่อยให้ตัวเอง โทรม ทำไมถึงปล่อยให้ตัวเองอ้วนทำไมถึง ไม่แต่งหน้าไม่แต่งตัวเหมือนมาดามบางคน ที่ตัวเล็กๆหุ่นดีๆแต่งตัวดีๆแต่งหน้าแต่งตา นะคะ ป้าแก้วก็จะมาขอตอบน้องที่นี่เลยนะคะว่า เมียฝรั่ง ก็คือผู้หญิงธรรมดาทั่วไปนะคะ แรกๆนะคะทุกคนป้าแก้วคิดว่าตอนที่เจอกับแฟนใหม่ๆก็จะดูดีกันทุกคน นะดูดีคือ ช่วงโปรโมชั่นไงฮะแต่พออยู่นานไปมีลูกมีเต้ามีอะไรด้วยกันแล้ว เวลาที่จะมาดูแลตัวเองมันก็จะหมดไปกับการดูแลลูกดูแลบ้านดูแลช่องใช่ไหมคะแล้วอีกอย่างหนึ่ง พออายุเยอะขึ้น สรีระมันก็เปลี่ยนไปอย่างป้าแก้วเมื่อก่อนป้าแก้วก็ตัวเล็กๆผอมๆนะคะดูตอนนี้สินะคะ น้องช้างย่อยๆเลย <laughs> นะคะ ซึ่ง ถามว่า ทำไมเขาถึงปล่อยตัวโทรม ที่เรามองว่าเขาโทรมอาจจะเพราะว่าเขาไม่ได้มาปรุงแต่งอะไรมากมายเวลาเขาออกกล้องเวลาที่เขาไลฟ์สดหรือว่าเวลาที่เขาอะไรก็ตามแต่นะคะ ดังนั้นแล้ว เราจะมองแค่เปลือกไม่ได้เราต้องมองบริบทรอบๆด้วยบางคนเขารักสวยรักงามตั้งแต่ก่อนมีแฟนฝรั่งแล้วก็ได้นะคะเขาก็เลยไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองโทรมบางคนก็ไม่แต่งหน้าแต่งตาเลยอย่างเพื่อนป้าแก้วนะคะ หลายคนก็ไม่แต่งหน้าไม่แต่งตานะคะและตอนแรกๆก่อนแต่งงานเขาก็ไม่แต่งหน้าไม่แต่งอะไรนะคะก็แต่งตัวตามปกติทั่วไป พอหลังจากที่แต่งงานมาแล้วมีลูกมีเต้าแล้วก็ อายุเยอะขึ้นนะคะน้ำหนักมันก็มาตามอายุเนาะ ดังนั้นแล้วก็ เรามามองแค่เปลือกไม่ได้เราต้องต้องดูบริบทความความสุขของเขาด้วยว่าสามีเขาชอบไหมสามีเขาพอใจแบบนี้ก็เรื่องของเขาเนาะคือเราเป็นแค่คนมองเข้าไป เราก็มีสิทธิ์สงสัยได้นะคะแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องของเขาเนาะเขาจะรูปร่างหน้าตายังไงถ้าสามีเขายังโอเคอยู่เขาก็ จะทำอย่างนั้นต่อไปนะคะบางทีลุกขึ้นมาแต่งตัวอยู่ๆเมียไม่เคยแต่งเนื้อแต่งตัวใหม่อะไรเลยอยู่ๆลุกขึ้นมา ลดความอ้วนอยู่ๆลุกขึ้นมา อะไรล่ะแต่งเนื้อแต่งตัวแต่งหน้าแต่งตาทำผม ผัวก็จะเอา สงสัยอีกเกิดปัญหาครอบครัวขึ้นมาอีกนะคะบางคนเพื่อนป้าแก้วยกตัวอย่างไม่ต้องยกตัวอย่างไกลเพื่อนป้าแก้ว สามี เขาไม่ชอบให้เมียตัวเองอ้วนนะคะต้องการให้น้ำหนักเท่านี้ เท่านี้นะคะ เธอต้องต้องดูแลตัวเองอย่างหนักถามว่าเป็นทุกข์ไหมเธอก็เป็นทุกข์แต่ว่าเพื่อที่จะเอาใจแฟนเพื่อที่จะทำให้แฟนรู้สึกดีเธอก็จะดูแลตัวเองตลอดเวลาจะไม่ให้น้ำหนักเกินนี้จะ ไม่ให้ตัวเองผมผมเผ้าหน้าผมจะไม่ให้มีผมขาวแซมจะไม่ ให้หน้านี่ตกสีเลยนะคะพอสามีเข้านอนเธอถึงไปล้างหน้าแต่งล้างหน้าล้างตาแล้วก็เข้านอนเธอจะไม่ให้สามีเห็นหน้าตอนที่ไม่มีเมคอัพเลยนะคะแล้วเธอจะต้องออกกำลังกายอย่างหนักกินอาหารที่ จะต้องทำอาหารให้สามีแล้วก็ต้องกินอาหารที่ ที่เขาเรียกอะไรอะไม่ไม่เยอะนะคะบางทีอาหารที่ชอบเธอก็บอกว่าทานไม่ได้ได้แค่ชิมนิดๆหน่อยๆเพราะว่ากลัวน้ำหนักมันขึ้นแล้วสามีจะไม่ปลื้มนะคะ แล้วคุณคิดดูสิว่าแบบนี้เขามีความสุขเหรอเขาก็อาจจะมีความสุขในเวของเขานะคะแต่ความสุขในในลักษณะที่รูปร่างหน้าตาเปลี่ยนไป น้ำหนักตัวเยอะขึ้นอย่างป้าแก้วเนี่ย ถามว่าป้าแก้วมีความสุขในการกินไหมก็มีความสุขในการกินเนาะ ก็มันเป็นความสุขใครความสุขมันการที่จะทำอะไรที่ฝืนตึงเกินไป มันก็ไม่มีความสุขแล้ว อีกอย่างหนึ่งเมียฝรั่งก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่แต่งงานกับสามีนะคะก็ ก็ทำตัวตามไลฟ์สไตล์ของเขามันจะมาเลียนแบบกันเป๊ะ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 ไม่ได้นะคะบางคนก็แต่งตัวดีรูปร่างหน้าตาดีนะคะสาวสวยปิ้งตลอดบางคนก็เป็นแม่บ้านธรรมดานะคะ ซึ่งมันก็เหมือนผู้หญิงไทยทั่วไปที่อยู่ประเทศเราเนาะ เคลียร์เนาะ